สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ ประจำวันพุธที่ สิบห้า นะครับสำหรับฮานอยพิเศษ ตอนนี้สามฮานอยเออะสิบแต้มเออะเบิ้ล โอ้โห จริงๆ ไม่ได้ผมรันแป๊บนะหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้ารอบหลังสุดนี่ มีแต่สิบแต้มกับมีแต่เบิ้ลครับ มีแต่สิบแต้มกับมีแต่เบิ้ล หลังจากสิบแต้มตามเบิ้ลไปกี่รอบเนี่ย สิบแต้มตามเบิ้ลไป สองรอบหลังสุดเนี่ย หกสี่ตามแปดแปด เก้าหนึ่งตามหนึ่งหนึ่งเออเมื่อวานหกสี่สี่หกอีกเมื่อวานศูนย์เจ็ดหกหกสี่ครับวันนี้เด่นสุดศูนย์ครับขาลุดขาวิ่งจะศูนย์ครับ เนาะถ้าใครตามอีกทีก็น่าจะเบิ้ลน่ะเบิ้ลกับเบิ้ลศูนย์ศูนย์เนี่ยผมว่านะ สิบแต้ม ครั้งที่แล้วหกสี่ตามแปดแปดนะครับ วันนี้เด่นสุดศูนย์ครับ ลองเก้าครับ ถ้าท่านท่านใดชอบแนวทางครับกดติดตามไว้ครับมีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ หนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ หนึ่งเก้าโอเคอย่าลืมอย่าลืมศูนย์ศูนย์ไปนะครับ ร้อยมาศูนย์ครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่ศูนย์หกศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ด ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์เก้าเก้าแล้วก็ศูนย์หนึ่งเก้าครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับก็ขอให้รับทราบกันทั่วหน้าครับสุดท้ายเนาะจะตามหรือไม่ตามขึ้นอยู่กับท่านแล้วกันครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับสวัสดีครับผม